ทุกคนจ้าถึงบ้านแล้ว สภาพ มาถึงบ้านนี่จ้า ลูกชายนะจ๊ะ ลูกชายสองลูกมารอมีนะจ๊ะลูกชายนะจ๊ะ เห็นไหมทุกคน <laughs> สองลูกชายรอมีเหรอฮะทุกคนดูสภาพนะจ๊ะ เพราะว่าอะไรจ๊ะจะได้กินไก่นั่นเองมามีได้อะไรมาฝากจ้า มีก็ไปซื้อ นี่จ้ะ ลูกชิ้นนะจ๊ะมาใส่ก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะในนี้ก็มีขนมปังนะคะแล้วก็อาหารสด ออกจากกระเป๋าก่อนนะจ๊ะถึงบ้านแล้ว แล้วก็ได้นี่จ้าไก่นะจ๊ะ ไก่ครึ่งตัวมาฝากลูกนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ไข่นะจ๊ะไข่ด้วย ไปตลาดด้วยนะทุกคนมันอยู่ใกล้ตลาดนะ หนึ่งแผงนี่จ้ะไข่หนึ่งแผง กับอีก10 ใบนะจ๊ะทุกคนจ้ะ ขนมปัง โคนบีดนะจ๊ะซื้อง่ายๆนะจ๊ะอกไก่นะจ๊ะ อันนี้เครื่องในหนึ่งจ้ะ นี่อะไรเอ่ย โอ้ ผักชีคะน้าแล้วก็ลูกชิ้นนะจ๊ะทุกคนใส่ไปในนี้เลยจ้า นี่จ้ะทุกคน ไปออกกำลังกายนะจ๊ะไปเลาะก่อนจ้ะแล้วก็มาออกกำลังกายเด้อทุกคน พี่น้อง เอาสองใบสามใบนะจ๊ะ ขวดนี้นะจ๊ะ ขวดนี้ขาเลาะเด้อพี่น้องตื่นมาก็อยากไปเลาะเลยนะจ๊ะ ต้องไปหาของกินจ้าทุกคนเนาะ ไปแล้ว ตัดตุ้ง ถุงขาดแล้ว พี่น้องจ๋า เข้าบ้านเข้าบ้านนะจ๊ะ พี่น้องพลุงพลังเลยโอเคไปเข้าบ้านกันจ้ะ สองลูกชายรอนะจ๊ะ รอนะจ๊ะรอนะจ๊ะ มาเด็กๆเร็วเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านกันเร็ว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 มาเร็ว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  ลูกชายมีอยู่ไหนครับถือไข่มาเร็วๆครับ ฮัลโหล welcome เอาไข่ยังไงล่ะจ๊ะเดินไปเอาไข่ก่อนนะจ๊ะ พี่น้อง ไข่หนึ่งถาดนะจ๊ะ ไปเลาะมาแล้วจ้ะไปเลาะมาแล้วไปเลาะแล้วออกกำลังกายแล้วก็เข้าบ้านนะจ๊ะ คมคมคม คมคมคม ถอดไปนี่เลยจ้ะรองเท้ากองอยู่นี่จ้ะ ถึงบ้านแล้วนะครับ ถึงบ้านแล้วนะครับ 15 นาทีก่อนบ่ายโมง โอเค ทุกคน บ๊ายบายจ้า พบกันใหม่จ้า บ๊ายบาย ชิโร่ ชิโร่กินไก่แล้วครับลูก เดี๋ยว